หญ้าแฝก พืชจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นพืชที่มีคุณสมบัติพิเศษในการช่วยป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน และอนุรักษ์ความชุ่มชื้นใต้ดินไว้ ซึ่งในปัจจุบันบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้ให้การส่งเสริมและต่อยอดทั้งภายในและต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยทางปตท.เองก็ยินดีครับที่จะส่งเสริมให้ความรู้เหล่านี้นะครับเผยแพร่ออกไปสู่ ประชาชนหรือสาธารณชนเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งในต่างประเทศนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ทางเราเองก็ ก็มีการ ส่งเสริมให้ ชุมชนนะครับคนที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านนี้ออกไปพบปะให้ข้อมูลกับ บุคคลในต่างประเทศเนี่ยอยู่เป็นประจำนะครับ